เช้านี้นะครับ อากาศเย็นเจี๊ยบนะครับ ทั่วทั้งภาคตะวันออกเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ น้ำค้างหนานะครับ อุณหภูมิเลยแบบเย็นกว่าปกติเลย อย่างที่บ้านผมนะครับ วันนี้ สิบเจ็ด องศา ต้องเรียกว่า โอ้โห เย็นเจี๊ยบสุดๆเลยนะครับ อากาศเย็นอย่างนี้ แล้วจะส่งผลกระทบไหม แน่นอนครับ เมื่อเจออากาศเย็นมากๆนะครับ ต้นไม้ก็จะทำเรียกว่ามีการจำศีลนะครับ เราต้องรอให้อุณหภูมิกลับสู่ภาวะปกตินะครับ ต้นกระบวนการทำงานของต้นไม้อะถึงจะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง เท่านั้นไม่พอนะครับ ในช่วงกลางวันนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าความชื้นอากาศต่ำมากๆนะครับสำหรับในช่วงนี้ มันทำให้เรียกว่าในแต่ละวันนะครับ มันมีค่าความต่างของความชื้นอากาศระหว่างวันค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นตัวช่วยต้องเข้ามาแล้วครับ เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดจะหาตัวช่วย ตัวช่วยแบบไหนที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อนะครับ ก็คือนี่เลยครับ การให้น้ำนะครับ เพราะว่าการให้น้ำเนี่ยเหมือนกับการห่มผ้า อ่า ถูกต้องเลย หลายท่านอาจจะสงสัยห่มผ้ายังไง การห่มผ้าก็เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำสูงกว่าอุณหภูมิอากาศนะครับ ดังนั้นในช่วงเช้าๆเนี่ย ถ้าเกิดเรามีการให้น้ำ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ได้รับความสดชื่นนะครับ จากอุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิอากาศ มันก็ช่วยปรับสมดุล ให้ต้นทุเรียนเนี่ย มีกระบวนการในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ลดการจำศีลนะฮะเราก็เลยจัดการกันเลยนะครับ เช้าๆเปิดน้ำกันนะครับ เปิดให้มันได้รับความอบอุ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และเมื่อได้รับความอบอุ่นเช่นนี้นะครับ ตาดอกก็จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยเช่นกันครับ แต่แน่ๆเลยครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่า โอ้โห อากาศหนาวอย่างนี้ ใครอยากจะมาเล่นน้ำวะ <laughs> เอาเถอะครับ เปิดให้ต้นทุเรียนเขา ให้เขาได้รับความสดชื่น ปีหนึ่งไม่กี่ครั้งเองนะครับ สู้ๆนะครับเพื่อนๆ อย่าไปกลัวคำว่าตลาดแตกนะครับ ถ้าเกิดเงินยังไม่เข้ากระเป๋า ดังนั้น ดอกที่ออกมาเราต้องจัดการให้ดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ